ซีฟู้ดเขาแบบจุกๆมาก มีทั้งปู
ใช่
มีทั้งกั้ง มีทั้งหอยเชลล์ มีทั้งกุ้ง มีทั้งปลาหมึก นี่ แน่นๆ จุกๆ มันมันใหญ่เกินช้อนอีกอะอืม
อืม
อืม
อืม อืมเนื้อปูดีนะ
สวัสดีค่ะอ่า
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ก็เจอกันอีกแล้ว
เจอกันอีกแล้วช่วงนี้ก็เจอกันบ่อย
อ่า ก็วันนี้นะคะ อยากจะพาทุกคนมากินซีฟู้ดที่แบบจุกๆมากๆในกรุงเทพนะบอกเลย
ใช่ ร้านนี้คือเป็นร้านที่ใครหลายๆคนที่เป็นสาย seafood lover เนี่ยจะต้องรู้จักนะคะ นั่นก็คือร้าน
ข้าวบ้านแม่ซึ่ง้
เย
ร้านนี้เป็นร้านที่ใครหลายๆคนอาจจะเคยมาแล้วแหละ แต่ว่าจะบอกว่าทางเข้ามันลึกลับมากถ้าทุกคนดูจากฝั่งนี้
มันลึกลับมาก เอาเป็นว่าเข้ามาตอนแรกคำถามที่เกิดขึ้นในหัวคือ ฉันมาถูกหรือยัง
ถูกต้อง ตอนแรกตอนแรกตูนถามว่าอะไรวะ
ว่า
มันใช่ทางนี้เหรอ
เออ เพราะว่าเข้ามามันจะมีความว่ามึนๆนิดนึง คือร้านจะอยู่เกือบๆสุดซอยนะทุกคนเขาจะอยู่ซ้ายมือเนี่ย
อืม
ตรงนี้ค่ะเขาก็จะเป็นร้านของเขานะซึ่งเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่าจะเด็ดดวงขนาดไหนไปค่ะ
ถูกต้อง ไปค่ะ คือจะบอกว่าเขาอ่ะเป็นธรรมชาติมากเลยนะ เพราะเขาเหมือนกินข้าวในบ้านกินข้าวที่บ้านอะไรประมาณนี้
กินข้าวในสวนหนึ่ง
อ่ะเราเข้ามาอยู่ในร้านเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ซึ่งเราได้สั่งจองไว้นะต้องบอกก่อน่ว่าเราจะต้องทักเข้าไปในเพจเพื่อแบบว่า
ใช
เอ้ย เราจะมากินวันไหนอะไรประมาณนี้นะคะ นี่เลย
ใบเมนูของเรานะคะ เขาก็จะมาให้พร้อมกับกระดาษตรงนี้ว่าแบบใครจะทานอะไรนะ
อืม
นี่นะคะคือเมนูหน้าตาอาหาร
ของเขา
จะเป็นหลากหลายเมนูอาหารทะเลไม่ว่าจะเป็นแบบคั่วพริกเกลือเป็นยำเป็นทอดกระเทียม เป็นแบบผัดฉ่าต้มยำหรืออะไรเงี้ยก็จะเป็นเมนูแบบอารมณ์เหมือนตามสั่ง basic ทั่วไปเนาะ
อื ม เขาก็จะมีทั้งกับข้าวนะคะ แล้วก็จะมีแบบราดข้าวด้วยงั้นเดี๋ยวเรามาสั่งกันว่าเราจะกินอะไรดี
ใช่ ใช่ จริงแต่ที่เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นร้านอาหารทะเลที่ราคาย่อมเยาอารมณ์แบบ
ใช่เลย
เริ่มต้นแบบอันหนึ่งร้อยร้อยห้าสิบสองร้อยแต่คือได้มาเป็นกับข้าวนะ
อืม ถูกต้อง
อืมโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปสั่งเมนูกันก่อนนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันว่าเราสั่งอะไรไปบ้าง
แต่มาแล้วทุกคนบอกเลยว่าซีชูฟิชซีฟู้ด
ช่วงนี้ช่วงนี้เราแบบหนีเห่าเลยนะ
<laughs> ช่วงนี้ลิ้นเพี้ยนซีฟู้ดเขาแบบจุกๆมากมีทั้งปูมีทั้งกั้งมีทั้งหอยเชลล์มีทั้งกุ้งมีทั้งปลาหมึก
ใช่ ใช่ก็คือแบบใครที่อยากกินอาหารทะเลสดๆเนี่ยคือไม่ต้องไปไกลถึงต่างจังหวัดแล้วนะคะเพราะว่าที่นี่เขาก็แบบไปนำจากแบบแหล่งอาหารทะเลสดๆแบบมาทำให้เราทานเลย
ใช่ ต้องบอกว่าอันเนี้ยที่ร้านเขาอะไปรับวัตถุดิบมาเองเขาไปคัดเลือกกับมือนะทุกคนจนแบบว่าเมื่อก่อนอะเขาไปคัดเลือกกับตัวเองใช่ป่ะจนช่วงเนี้ยเขาขายดีเขาก็เลยต้องแบบว่าส่งรถส่วนตัว
อืม
แบบไปรับเลยถึงที่
จริงแล้วใครเข้าซอยมาค่อนข้างจะลึกลับนิดนึงต้องไปดูที่ปักหมุดในเพจดีๆนะคะ
ถูกต้องอันนี้คือต้องบอกไว้ก่อนว่าให้เข้าตามหมุดที่ปักนะอย่าแบบลัดเลาะออกจากนอกซอยเพราะว่าไม่งั้นอะหลง
เพราะว่าคุณอาจจะ หลงได้นะแล้วก็เมนูที่นี่นะคะความพิเศษอีกหนึ่งอย่างก็คือเวลาใครเข้ามาเขาจะมีป้ายใหญ่ๆเลยเขียนว่าเขาไม่ใส่ผงชูรส
ถูกต้องอันเนี้ยคือสิ่งที่ดีที่สุดคือแบบรสชาติแบบธรรมชาติล้วนๆ
อ่า อ่ะงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าแนะนำก่อนละกัน
อ่าอันนี้นะคะทุกคนเป็นแบบราดข้าวนะก็คือรวมทะเลผัดกระเทียมแล้วก็ราดข้าวมาด้วย
อ่าอันนี้นะคะเป็นรวมทะเลผัดกะเพรานะ
ไข่ดาวดูไข่ดาวเขาน่ากินมาก
ใช่ อ่ะแล้วอันนี้ก็คือไข่ข้นปู
มีทั้งกรรเชียงมีทั้งขาและอันนี้เป็นเมนูที่เรา
มา
create มากเพราะว่าที่นี่นะคะอยากกินเมนูไหนเราไม่มีลองเขียนในใบเมนูมาเผื่อเขาทำได้และนี่นะคะเป็นเมนูที่เรา
ใช่ เออ
create ขึ้นมานั่นก็คือรวมทะเลผัดน้ำมันหอย
ใช่เพราะตอนแรกเราแอบเห็นตรงข้างๆเขาสั่งทำไมหอยเชลล์ผัดน้ำมันหอยแล้วเราก็แบบ
ใช่เลย
เอ้ยพี่คะแล้วถ้ามันเป็นรวมทะเลผัดน้ำมันหอยได้ไหมเขาบอกว่าโอ๊ย
ได
ได้ไม่มีในใบในเมนูเราก็แบบสามารถถามเขาได้ว่าแบบเอาไหมอะไรอย่างเงี้ยอืมเริ่มกันเลย
้ create ได้ ใช่ มาเริ่ม มาเริ่มเลยแต่ความดีคือวันนี้มีกากหมูนะจ๊ะ
อันแน่ไม่ธรรมดา
ขอเจาะไข่ก่อนเลยละกัน
ได้
โอ้ไข่เยอะมาก วาวซ่า
ไปฮะ อืมอืม
นี่ให้ดูปลาหมึกเขาจุกขนาดไหนนี่มาแบบกระเทียมกรุบกรุบถ้าใครแบบกระเทียมไม่จุใจเขามีแบบแยกมาให้นะคะ
แยกมาให้ด้วย กะเพราที่นี่รสชาติเขาแบบเข้าถึงอยู่นะเป็นแบบจัดจ้านแต่ว่าแบบว่าไม่ได้เผ็ดมาก
อืม
แต่ใดๆคือหอยเชลล์หวานมาก
อืมคือเขาอะผัดมากำลังพอดีเพราะว่าอะไรรู้ปะเนื้อมันยังมีความแบบเด้งๆหนุบหนับๆแบบไม่ได้สุกเกินอะ
อืม ใช่ ไม่ได้แบบแห้งเกินนะมาแบบฉ่ำๆเลยโอ้ดูปลาหมึกหนวดยาวมากแล้วแบบชิ้นใหญ่มาก
โอ้โห
อืมปลาหมึกกรุบ
มัน อืมมันต้องกินคู่กับไข่ด้วย
อืม
อืมทุกคนจะบอกว่าอยากให้ดูกากหมูเขาอันเนี้ยคือเขาเจียวเองนะทุกเช้า อืมดีอ่ะ
นี่นะคะกุ้ง
อืม
อืม
ดีไหม
กุ้งดี
นี่เดี๋ยวเขาลองอันนี้บ้างไข่ข้นเราต้องโปะลงไปแล้วก็ขออนุญาตนะคะขออนุญาตใช้ช้อนนี้เลยตักไม่
อืม เอาเลย
ราดเข้าไป
นี่ปูเน้น
อืมไปก่อนละหนึ่ง
ๆไปเลยค่ะ ใส่น้ำปลาเยอะไปก่อน
อืม
มันทำไมมันทำไม
ต้องโดนพริกด้วยอ่ะเผ็ดปูคือแบบเป็นเส้นๆหวานๆกรุบ
อืมอืมเนื้อปูดีนะเขาจะมีความแบบหวานๆเค็มๆนะเมนูนี้เด็กๆน่าชอบ
ๆใช่ อืมเมนูนี้เด็กๆกินได้เลยใครพาเด็กๆมานะคะแนะนำดูอันนี้บ้าง นี่อันนี้เป็นเมนูที่เรา create
ใช่น้ำมันหอย
ผัดน้ำมันหอย
อืมก็มันมีความว่าเนื้อแน่นๆหน่อย
อืมอืมเขาผัดมาแบบค่อนข้างดีทุกอันเลยอะเพราะว่าแบบมันไม่ได้สุกเกิน
ดีเนาะ นี่
หน่อยอีกแล้ว
ฉันเป็นสายหนวดเป็นแบบน้ำมันหอย อืมหอมน้ำมันหอยมากเลยอ่ะ
อันเนี้ยคิดว่าดีนะถ้าสมมติเขาทำเป็นเมนูที่ราดข้าวอะคิดว่าคิดว่าบอกได้เหมือนกันอันเนี้ยมันจะมีความแบบเค็มๆหวาน
อืม ใช่จริงๆเขาน่าจะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ
ๆอืมอันเนี้ยหอมมาก
อืม
นี่เดี๋ยวจะโกยให้ดูความจุกของทะเลเขา นี่แน่นๆจุกๆแต่อะไรก็คือแนะนำให้กินกับพริกน้ำปลาเพราะว่าพริกน้ำปลาเขาอะเขาใส่มะนาวมาด้วยนะมันเลยทำให้มันมี่รสชาติแบบครบรสมาก
ใช มีพริกกระเทียมมะนาว
ถูกต้องใครที่แบบเฮ้ยอยากกินซีฟู้ดแต่ตอนนี้แบบไม่ได้อยากไปต่างจังหวัดไงก็มากินที่ร้านนี้ได้เพราะว่าซีฟู้ดเขาอะแน่นๆจุกๆจริงแล้วราคาเขาแบบว่าไม่ได้แรงด้วย
อืม อืม ใช่ถ้าเป็นที่อื่นแบบอ่ะขึ้นห้างเงี้ยมาแล้วนะสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
แต่อันนี้อยู่ที่ประมาณแบบสองร้อย
ใช่ร้อยกว่าบาทสองร้อยสองร้อยกว่าบาทอะไรไม่ไม่เกินนี้
อืมจริงๆอันเนี้ยเราสั่งมาต้องแบ่งนะแบ่งทุกคนเลยเพราะว่าทำไมแค่จานเดียวก็คืออิ่มแล้วอะก็คือการที่เขาไปคัดเลือกวัตถุดิบเองอะมันทำให้แบบได้วัตถุดิบที่ค่อนข้างดีมาก
อืม ที่แบบดีใดๆคือถ้าถามส่วนตัวว่าชอบส่วนไหนสุดชอบหนวดปลาหมึกกับหอยเชลล์ที่นี่เพราะว่ามันกรุบจริงๆอ่ะมันกรุบแบบกรุบมาก
อ่า จริงๆทุกอันอะเขาทำมาดีหมดเลยนะเพราะมันได้ความแบบกรุบๆมันมีความเด้งๆนุ่มๆและใดๆก็คือลูกค้าแน่นมาก
ใช่ มาไม่หยุด
อืมลูก
แต่อาหารที่นี่เขาทำเร็วนะแบบสั่งปุ๊บได้ปั๊บ
สั่งปั๊บได้ปุ๊บ
สั่งเอออืมเล่นเล่นเล่น ไปฮะหนวด อืมเอาแล้วปลาหมึกอ่ะเขา
ดูดิมันมันใหญ่เกินช้อนอีกอะ
อยากให้เขาทำปะเมนูปลาหมึกย่าง
อืม
อืม
เราอาจจะทำเขาเขาอาจจะทำให้
น่าจะทำให้เป็นปลาหมึกย่างอะทุกคนแล้วก็ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดรสแซ่บๆนะ
อืม
ขายดีแน่นอน
จะบอกว่าใครที่มาร้านเนี้ย
อืม
จองเข้าไปในเพจเขาก่อนนะข้าวบ้านแม่ก็คือต้องทักในแชทเขาไปแล้วเดี๋ยวสองทุ่มเขาจะมาตอบ
สองทุ่มใช่ไหม
ใช่ต้องเป็นเวลาสองทุ่มนะคะ
กินต่อไม่รอแล้วนะครับ
มาลาด อ่ะทุกคนบอกเลยว่าวันนี้ซีฟู้ดจุกๆแน่นๆมาก
แน่นมากจริงๆ ตอนนี้คือหนังท้องตึงหนังตาหย่อนอีกแล้ว อากาศที่นี่คือมันร่มรื่นร่มเย็นมากทุกคนแบบเห็นแบบเหมือนจะอากาศร้อนแบบนี้แต่เขาลายล้อมไปด้วยแบบต้นไม้แล้วทำให้เรารู้สึกเหมือนเราแบบไม่ได้อยู่กรุงเทพ
ใช่ ธรรมชาติ เราเหมือนแบบมากินข้าวที่บ้านเพื่อนอะไรแบบเนี้ยซึ่งแบบวัตถุดิบเขาก็คือต้องบอกว่าค่อนข้างดีเลยนะ
ใช่ ถูกต้องค่ะ และสำหรับใครที่อยากตามเรามาทานนะคะ ก็สามารถเข้าไปดู map Google Map ได้ที่แฟนเพจเนาะแนะนำว่าอันนั้นตรงที่สุดนะคะ
อืม ใช่ จริงๆ ใครทักเข้าไปในเพจอะเขาจะส่ง Google Map มาให้อยู่แล้ว ถ้าแบบว่าจองโต๊ะเสร็จเรียบร้อยอะเขาจะส่งข้อมูลต่างๆมาให้หมดเลย รวมถึงเมนูด้วยนะ
อืม
ใครจะสั่งไว้ก่อนก็ได้ เพราะว่าเขาจะได้เตรียมวัตถุดิบด้วยนะคะ
อ่า
ซึ่งเข้าไปดูได้ในเพจ Facebook ข้าวบ้านแม่นะคะทุกคน แล้วก็ทักเข้าไปในแชทได้เลย
ตรงนี้เลย ถูกต้องค่ะ หิวเมื่อไหร่ก็อย่าลืมแวะเข้ามาร้านข้าวบ้านแม่นะคะ
วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ เปิด เก้าโมงครึ่งถึง สี่โมง ส่วนวันเสาร์นะคะ เปิด เก้าโมงครึ่งถึง สองโมง
หยุดทุกวันอาทิตย์นะคะ ก็ยังไงจองไว้ก่อนดีที่สุดอย่า
ใช่
walk in มาเลย เพราะว่าร้านนี้ขายดีมากจริงๆ
ถูกต้อง ส่วนใครที่แบบว่า เอ้ย ไม่ยังไม่อยากออกจากบ้านมาที่ร้านอะไรเงี้ย สั่ง Delivery ได้เหมือนกัน
โอเคสำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนเทปหน้าจะไปรีวิวอะไรจะพาไปกินอะไรฝากติดตามค่ะ บ๊ายบาย
คือเราอ่ะจองโต๊ะไว้ หมายถึงว่าเราต้องท่อง ต้องท่อง ต้องท่อง เราจะต้องทักเข้าไปในเพจ เก้าโมงครึ่งถึง สี่โมง ส่วนวันเสาร์เนี่ยเปิด เปิด โปรด ปากเป็นอะไรนะวันเนี้ยเนี่ยนะประจวบ
ปลาจวบ
ใช่ปลาจีน เฮ้ย เฮ้ย ประจวบปะตอนนั้น
ร้านไหนดี ร้านไหนเด็ด ใครสายกินอย่างพวกเราต้องห้ามพลาด
กับ channel ที่มีแต่ความอร่อย Starvingtime เรื่องกินเรื่องใหญ่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ
กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ